บอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับไฟฟ้ากึ่งน้ำมันนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้านะครับออปชันต่างๆมีให้ครบ blind spot ก็มีให้พร้อมๆจอใหญ่ๆโตๆแบบนี้มีกล้องถอยพร้อมให้เรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรพลาดนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปเต็มกันว่ารุ่นนี้คือรุ่นอะไรนะครับน่าสนใจแค่ไหนไปดูกันสวัสดีครับพบเช่นเคยนะที่บริษัทเพชรยนต์นะครับยามเช้าอากาศดีนะครับวันนี้บอกเลยเอารถสวยๆสภาพดีสภาพใหม่มาหนึ่งคันเป็น Toyota Corolla Corolla Cross นะครับตัวนี้ หนึ่งจุดแปด Hybrid นะครับรถเนี่ยตัวนี้นะครับได้ปียี่สิบสองนะปีใหม่รถแค่สองปีนะครับรถสองปีไม่หลักหมื่นโลนะครับตัวนี้บอกเลยว่ายอดนิยมนะครับสภาพสวยดีไซน์น่าใช้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ด้านในนะก็เรียบหรูโดดเด่นนะครับสะดุดตาและก็บอกเลยว่าตัวเครื่องนะครับเป็นตัวเบนซินกึ่งน้ำมันนะครับเอาเบนซินกึ่งไฟฟ้านะครับน้ำมันครึ่งหนึ่งนะครับไฟฟ้าครึ่งหนึ่งนะครับแบบว่าชาร์จออโต้เรียกว่าขับไปชาร์จไปเลยนะครับดีดีไซน์ในโฉมสปอร์ตนะครับสภาพสวยสภาพเดิมรถใหม่มากนะครับรถใหม่มากไม่หลักหมื่นเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าวันนี้ไปจัดมาให้แล้วนะครับไม่อยากพลาดกันนะครับราคาออกใหม่นะครับล้านต้นๆนะครับล้านต้นๆวันนี้ขายอยู่แค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถามว่าได้อะไรบ้างนะครับตัวนี้ออปชันให้มาเรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับและก็ราคานี้บอกเลยว่างดงามซื้อได้นะครับในเรื่องของตัวออปชันนะให้มาคุ้มจริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้ไปพาดูรอบคันนะครับแล้วก็บอกดูสภาพด้วยว่ารถคันนี้เดิมจริงนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวไฮบริดนะครับพรีเมียมนะไฮบริดพรีเมียมนะครับตัวนี้คือตัวรองท็อปนะครับรองท็อปนะต่างกันแค่ตรงกล้องหน้ากับซันรูฟแค่นั้นเองนะครับที่เหลือเหมือนกันหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับปียี่สิบสองไมล์อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นกิโลนะครับดีไซน์สวยแบบนี้นะครับก็บอกเลยว่ารถสภาพงามจริงนะครับกระจังหน้าของเขาจะมีเรียกว่าเป็นชั้นเป็นสันคมแบบนี้นะครับเป็นสีดำเงานะครับโลโก้ตรงกลางเป็นตัวโลโก้โตโยต้าพร้อมกับสัญลักษณ์สีฟ้าคือบ่งบอกว่าตัวนี้คือตัวไฮบริดนะครับไฟหน้านะครับจะดีไซน์แบบโฉมสปอร์ตจะเป็นไฟหน้าอ่าเรียกว่าแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ daytime นะครับมีให้ครบแบบนี้นะครับดีไซน์สวยนะครับสันคมชัดเจนสีเดิมไม่เคยเคลียร์นะครับ กระจังด้านหน้าจะเป็นสีดำด้านนะครับตัดด้วยไฟตัดหมอกอ่าคู่หน้าเนาะมีความดุดันมีความสปอร์ตในตัวในตัวของเขาเองอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรียกว่ารถเนี่ยคันนี้ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับมาพร้อมกับแม็กขอบสิบแปดนะครับแม็กขอบสิบแปดยางขนาด สองสองห้าทับห้าสิบ ขอบสิบแปดนะครับแม็กก็บอกเลยว่าของเดิมของแท้แม็กจะเป็นสี two-tone นะครับสีเทาดำปัดเงาขอบสิบแปดล้อเรียกว่าใหญ่โตนะออกออกแบบมาคือแม็กกับตัวรถเลยนะครับแม็กกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็มีติดคิ้วซุ้มล้อมานะครับเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถอีกหนึ่งอย่างนะครับอ่ารถสวยนะครับขับไปทางไหนมันโดดเด่นสะดุดตามันน่าใช้นะครับกระจกมองกระจกอ่าเรียกว่าของเดิมของเขาเนาะนี่โตโยต้านะครับสภาพเดิมอ่าเดิมๆนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีโทนเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมไฟเลี้ยวตัวมีให้พร้อมนะครับหูจับประตูทั้งซ้ายและขวามี smart entry มาให้แล้วนะครับปกติเจอจะมีแต่ทางคนขับที่มี smart entry ให้แต่ตรงนี้นะครับมีให้ทั้งคนขับและคนนั่งนะครับนี่ปุ่มขีดตรงนี้นะครับถ้ากุญแจอยู่นอกรถมันสามารถจะแตะล็อกหรือปลดล็อกได้นะครับอ่าคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าปกติเคดีก็ฟรีดาวได้นะครับคันนี้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน rate ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสาม หมื่นสามพันแปดร้อย นะครับถ้าแบบฟรีดาวนะ ถ้า มีดาวไม่ถ้าถ้าดาวหน่อยก็จะอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสามพันต้นๆนะครับอ่าหัวน็อตเดิมโครงสร้างเดิมแผ่นเพจนะครับอยู่ครบถูกต้องนะครับเลขโมเดลเลขเครื่องเลขเฟรมนะนี่เลยครับ คมทุกจุดชัดทุกเม็ดนะครับไล่ดูกับเอกสารได้เลยนะครับ September รถปียี่สิบสองโครงสร้างสภาพสวยสภาพเดิมนะครับด้านในนะครับดีไซน์เรียบหรูดูแพงเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีแดงตัดคอนโซลที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับดีไซน์สวยเลยเรียกว่าออปชั่นต่างๆให้มาครบเครื่องนะครับและดูโครงสร้างนะไปแกะให้ดูนะครับหนึ่งจุดนะให้ดูนะครับเม็ดอาร์คสปอตนะครับนี่ชัดคมทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับรถสภาพสวยเดิมนะครับเม็ดอาร์คชัดๆแบบนี้นะครับไม่มีปลอมแน่นอนนะครับสี layer เท่ากันทั้งหมดนะครับ สี layer เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับรถสวยนะครับดีไซน์น่าใช้นะครับอันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับรถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับแอร์แบ็กมีให้ครบเจ็ดใบนะครับรอบคันถุงลมนิรภัยมีให้ถึงเจ็ดใบเลยซ้ายขวาหัวเข่าสามบีสามซีมีครบนะครับ และดูนะความใหม่ของเขานะครับดูหนังเลยมีใหม่กริปเลยนะครับเป็นบุนุ่มด้วยนะครับกดจะกดลงนี่นิ่มๆแบบนี้นะครับ soft touch ดีมากนะครับหรูดูแพงแต่ราคาแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไม่ต้องออกใหม่เป็นล้านนะครับไม่ต้องดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับออกง่ายอนุมัติไวด้วยนะครับ ซีลฝาฝากระโปรงฝาประตูเห็นไหมครับเดิมๆเลยนะครับเดิมๆนะครับสวยนะครับเรียกว่าสวยเลยนะครับเขาเพิ่มความสปอร์ตมาให้โดยการติดขอบโครเมียมตรงกระจกไปให้ด้วยนะครับอ่าติดให้แล้วนะครับทำให้รถดูสวยดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับโลโก้ Corolla Cross นี่ครับเห็นไหมกิ๊บกิ๊บเลยนะครับสปอยเลอร์ด้านหลังก็เหมือนกับว่ามีการยืดออกมาน้องก็เพิ่มตัว handling ให้รถนะครับดีขึ้นนะครับแล้วเสาอากาศเป็นแบบ shark fin ด้วยนะครับเสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับมาพร้อมกับไฟท้ายแบบสปอร์ตรมดำด้านในเพิ่มความดุดันให้ตัวรถด้วยนะครับด้านท้ายสภาพเดิมรถเดิมๆเลยนะครับไม่มีชนนะไม่มีชนนะครับ warranty แบตยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ มาเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูนิดหนึ่งนะครับกล้องมีให้เห็นไหมกล้องถอยมีครบนะครับด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าออกแบบมานะเก็บสัมภาระสิ่งของได้เยอะนะครับเก็บสัมภาระสิ่งของได้เยอะนะครับจุได้มากถึงนะห้าร้อยลิตรเลยนะครับ ราวนะตรงนี้เอาไว้ใส่ของใส่ของเนาะนี่ก็ได้เหมือนกันก็มีให้ครบนะครับนี่ วางของบนก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะมีให้ครบเลยนะครับส่วนถ้าจะนั่งจะนอนนะครับเบาะแถวสองสามารถจะพับไปข้างหน้าได้นะครับพับไปข้างหน้าได้เหมือนกันนะครับตัวถาดรองพวกนี้นะครับก็มีในเรื่องของ อ่าชุดประยางนะครับมาให้แล้วนะชุดประยางนะครับ ตัวถัง body จริงๆก็ยกดูได้นะ ด้านท้ายด้านใต้ก็จะมีในเรื่องของพวกอ่าน่าจะเป็นโฟมเฉยๆนะครับแต่สามารถเปลี่ยนมาเป็นยางอะไหล่มาใส่แทนได้นะครับใส่แทนได้นะครับโครงสร้างนะครับอ่าตะเข็บรอยต่อนี่ครับรอยนี้นะครับตะเข็บต้องเดิมอย่างนี้นะครับไม่อ้าไม่แต่งไม่ร้าวนะครับชัดๆทุกเม็ดทุกจุดเลยนะครับซีลเดิมของนงน็อตเดิมๆนะครับสภาพเดิมสภาพสวยของน็อตรอยเชื่อมนะครับเดิมๆแบบนี้นะครับสนใจคันนี้ยังไงนะติดต่อติดต่อมาหาไปได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับประตูท้ายเป็นไฟฟ้าป้องกันการหนีบด้วยนะครับนี่ป้องกันการหนีบด้วยนะครับกดปุ๊บมันจะหน่วงสองวินะครับแล้วมันถึงจะปิดลงอ่า อันนี้คือออปชันของเขานะครับ Cross นะครับ อันนี้คือ Cross เลยนะครับ Cross แท้ๆ สภาพสวยๆนะครับ คิ้วซุ้มล้อขนาด สี่ นิ้วติดตั้งมาให้แล้วครบนะครับ ครบเลยนะครับ ล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส สี่ ล้อนะครับ เอ บี เอส สี่ ล้อนะครับ ยางมิชลินนะครับ และยางมิชลินเลยนะครับ ขอบ สิบแปด ดีไซน์สวยสภาพเดิมนะครับ ยางเนี่ยก็บอกเลยว่ายังใหม่กริปนะครับ ยังใหม่กริปเลยนะครับ ลูกค้าคนไหนได้ไปคุ้มๆนะครับ ช่วงล่างนะครับ มีการปรับมาใหม่นะครับ เป็นช่วงล่างแบบปีนกคู่ แล้วก็มีกันโคลงอย่างดีนะ การสะเทือนก็มีให้ครบเลยนะครับอ่ะมาดูกันนะครับด้านในนะครับ เปิดไปบอกเลยว่า luxury car มากนะครับ ดีไซน์สวยมากนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ ตรงกลางนะครับ มีเรื่องของตัวที่วางวางแขนมาให้ครบแบบนี้นะครับ ครบเลยนะครับ แอร์หลังมีให้ สอง จุดนะครับ ด้านหน้านะครับ มองไปจะเห็นเลยว่ามีจอขนาด สิบ นิ้วให้นะครับ พร้อมกล้อง พร้อมแอร์ออโต้ และที่สำคัญนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction มี cruise control ให้พร้อมๆเลยนะครับ ดีไซน์สวยน่าใช้นะครับ คันนี้สภาพเดิมๆนะครับ โครงสร้างให้ดูนิดนึง อ่า ให้ดูก่อนนะครับ นี่เดิมๆแบบนี้ทุกเม็ดนะครับ โครงสร้างเดิมสภาพสวยนะครับ นี่สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ สภาพสวยดีไซน์น่าใช้นะครับ สนใจคันนี้ติดต่อหาไปได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ติดต่อมาหาไปได้นะคันนี้ยังโสดยังว่างยังไม่มีเจ้าของจับจองนะครับ อยากได้รถสวยๆ luxury car แบบนี้เอาไปเป็นเจ้าของนะครับ ติดต่อมาหาไปได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ คอนโซลสี two-tone นะครับ สีดำตัดกับสีน้ำตาลน้ำตาลแดงๆแบบนี้นะครับ สภาพสวยเดิม กระจกปรับพับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกมีให้ครบนะครับ มีให้ครบ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับหกทิศทางนะครับ เสาบีสภาพเดิม หัวหัวน็อตเดิมๆ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับแบบนี้นะครับ รถสวยสภาพเดิมสภาพดีนะครับ ตะเข็บแม่น้ำรอยต่อก็เดิมเช่นกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างสภาพเดิมนะครับ รถไม่มีชนนะครับ การันตีให้เลยรถเกรด A นะครับ รถเกรด A คือรถที่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อต่อรถจมน้ำกับสี อ่าหรือเล่มชำรุดสูญหายนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ อ่าด้านในนะครับพวงมาลัยจะเป็นสีดำล้วนบุนุ่มนะครับสามก้านทรงสปอร์ตแบบนี้ มี cruise control ให้นะครับล็อกความเร็วได้นะครับ ครบครบรับสายวางสายได้สั่งงานด้วยเสียงได้ผ่านพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ถ้าสตาร์ทปุ๊บมันจะถ้าแบตถ้าแบตเต็มนะ มันจะใช้โหมดของ อี วี นะครับ ก็คือไฟฟ้านั่นเองนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เปิดแล้วจอติดแล้วนะครับ ไมล์เจ็ดหมื่นสามพันแปดร้อยห้ากิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ไมล์น้อยนะครับ ได้ไมล์น้อยเลยนะครับ สถานะต่างๆทำงานปกติทุกอย่างเลยนะครับ สวยน่าใช้ออปชันให้มาเรียกว่าครบเครื่องนะครับ แบบนี้ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุ้มเลยคันนี้นะครับ จอ touch screen ได้นะครับ เลือกภาษาได้ครบนะครับ โทรศัพท์หรือแอปมีให้หมดครบแบบนี้นะครับบลูทูธวิทยุ วี อาร์ นะครับ Voice Record เนาะ เอส ดี แอล ก็มีรูปรูปภาพมีครบหมดทุกอย่างนะครับ มีครบหมดเลยนะครับ และก็เวลาเป้เข้าเกียร์ถอยใช่ไหมอ่ะเราเราใช้ปุ๊บเราเข้าเกียร์ถอยอย่างนี้ มันจะมีกล้องให้เห็นไหมครับ มีกล้องให้ครบ อ่าใหญ่ ๆ แบบนี้ area ซ้ายขวามองเห็นชัดเจน การถอยสบายๆเลยนะครับ ไม่มีชนแน่นอนสปอร์ตแล้วเรียกได้ว่าปลอดภัยสบายหายห่วงนะครับ และอีกจุดสำคัญของเขานะครับ นี่มี blind spot ให้นะครับ ตรงนี้มองสายตาเห็นไหมครับนี่ blind spot มีให้ครบแบบนี้นะครับ เอาไว้มองเวลาแบบมอทรงมอไซค์อะไรเงี้ยที่เรามองไม่เห็นนะครับ มันจะกระพริบกระพริบไฟสีส้มมาให้นะครับ ก็มีระบบตรงนี้มาให้แล้วครบเลยนะครับ คุ้มนะ บอกเลยว่าคุ้มนะครับ และแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้แบบนี้ดูอ้อด้วยครับ อิสระซ้ายขวาเนาะ ทำได้ทั้งความร้อนและความเย็นนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ส่วนตัวตรงนี้จะเป็นตัวในเรื่องของ magnetic charge นะครับ magnetic charge ก็มีให้ครบวางมือถือก็ชาร์จได้เลยนะครับ iPhone iPhone วางชาร์จได้สบายๆนะครับ ส่วนโหมดต่างๆเนาะ อี วี ก็มีนะครับ อี วี โหมดก็มี แล้วก็ traction control มีให้ แล้วก็โหมดการ drive จะเป็นโหมดอ่าโหมดสปอร์ตกับโหมด Eco นะครับ มีให้เลือกถึง สอง โหมดนะครับ ให้มาเรียกว่าครอบคลุมครบเครื่องเลยนะครับ ครบเครื่องเลยนะ ส่วนเกียร์นะครับ ชุดเกียร์นี้จะเป็นตัวเกียร์ ซี วี ที ไอ เจ็ด speed แบบใหม่แล้วนะครับ แบบใหม่แล้วนะ ได้แบบใหม่มาแล้วนะครับ คุ้มค่าเลยนะครับ คุ้มค่าเลยนะครับ Cross Hybrid หนึ่งจุดแปด พรีเมียมคันนี้นะครับ รถปีผลิตมาปี หกสิบห้า นะครับกุญแจดอกนี้เลยนะครับ มีให้แล้วครบครบนะเป็น keyless นะครับ เอกสาร book ต่างๆ book ต่างๆ อยู่ครบหมดเลยนะครับ book อยู่ครบทุกอย่างนะครับ นี่คู่มือคอร์สเห็นไหมครับ อยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ คู่มือการใช้งานไม่ต้องห่วงเลยนะครับ มีให้ครบหมดนะครับ คันนี้ออกง่ายอนุมัติไวนะครับ รายได้ก็สัก สองหมื่น กว่าขึ้นไปออกได้นะครับ เพราะคันนี้ผ่อนอยู่หมื่นหมื่นสามหมื่นสามพันหมื่นสี่พันเนาะก็สัก สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน ขึ้นไปออกได้นะครับอ่าคราวนี้เดี๋ยวไปต่อกันในจุดของด้านหน้าเครื่องโครงสร้างเป็นยังไงเราไปดูกันนะครับ สภาพสวยดีไซน์งามๆนะครับ เราไปดูกันเลย ตอนนี้นะครับรถก็นะสตาร์ทแล้วอยู่ในโหมด อี วี นะครับที่เงียบไม่ใช่อะไรนะครับ ถ้าเงียบก็คือแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ แต่ถ้าเมื่อใดที่แบตเตอรี่นะมันต่ำมันก็จะเครื่องมันก็จะมีไดชาร์จชาร์จให้ auto แบบนี้นะครับ มีในเรื่องของกล่อง อี ซี ยู มันควบคุม control อยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าแบตจะหมดนะครับ ไม่ต้องไปรอชงรอชาร์จตามสถานีนะครับ ขับไปชาร์จไปเลือกโหมดการขี่ได้ด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ หกสิบ กิโลวัตต์นะครับ เร็วๆแรงๆขับ speed ดีนะครับ ในเมืองขับสบายนะครับ และดูนะครับ รถสภาพใหม่กริบเอี่ยมปี ยี่สิบสอง นะ สภาพใหม่กริบลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องพังอะไรเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ รถใหม่กริบโครงสร้างเดิมๆคานนงคานหน้าเห็นไหมครับเดิมๆเลยนะครับ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะวันที่ สิบแปด เดือนเดือนปี หกแปดนี่เองเพิ่งเปลี่ยนเลยนะครับ คันหน้าโครงสร้างนะครับซีลเดิมสภาพเดิมหัวโนน็อตเดิมๆนะครับเดิมเดิม นี่สภาพเดิมซีลก็เดิมเช่นกันแบบนี้นะครับซีลเดิมฝาเดิมนะครับโครงสร้างสวยเดิมนะครับตาปั๊มโตโยต้านะครับนี่อยู่ครบแบบนี้นะครับดีไซน์สวยน่าใช้นะครับคันนี้ใครสนใจติดต่อมาหาไปได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ สำหรับลูกค้าไหนสนใจนะคันนี้นะครับก็รีวิวให้ดูจบแล้วนะครับรอบคันสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับเกรด A สวยๆเลยนะครับคันนี้รถจากล้านกว่ามือสองวันนี้ไปขายอยู่แค่นะครับ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับจะมาดูรถตัวจริงลอง test ได้ลองขับได้เลยนะครับหรือนะครับถ้าชอบคลิปนี้แล้วไม่ต้องห่วงเลยคันนี้นะครับรับประกันเลยว่าตรงปกแน่นอนนะครับรถนะครับผมบอกเลยว่ามีบริการรถสไลด์ส่งได้ถึงหน้าบ้านหรือนะครับหรือนะครับจะไฟแนนซ์ก็ได้ถึงหน้าบ้านเช่นกันบริการฉับไวนะครับได้รถใช้ทันทีนะครับทันใจแน่นอนนะเรานะครับเป็นรถที่อ่าเรียกว่าขายมีมาตรฐานอยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเราได้ top performance ของปีแล้วนะครับจาก สามพัน กิโลเราได้อันดับหนึ่งนะครับคันนี้สภาพสวยสภาพเดิมนะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้เป็นตัวพรีเมียมด้วยไม่อยากให้พลาดกันนะครับผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสนใจคันนี้นะครับติดต่อมาหาไปได้เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ไม่ควรพลาดเลยนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้วันนี้ฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota Corolla Cross ตัว Hybrid Premium นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับมีโปรลดแลกแถมให้ด้วยของแถมอย่างรู้ไปอะไรติดต่อมานะครับผมสวัสดีครับ